บทที่ 119 คำพูดที่อ่อนโยนไม่ใช่ทุกคนที่จะเรียนรู้ได้ เจ้าหน้าที่ประจำหมู่บ้านได้จัดกำลังคนไว้ณจุดนั้นและทำเชือกป่าน 2-3 เส้นเป็นทางแยกเพื่อให้ชาวบ้านที่ลงทะเบียนไว้เข้าแถวในแต่ละทาง อย่าเข้าใจผิดช่องแรกคือศัลยแพทย์ออร์โธปิดิกช่อง 2 คืออายุรแพทย์ระบบทางเดินอาหาร ช่อง 3 คืออายุรแพทย์ทางระบบประสาทช่องที่ 4 คือศัลยแพทย์หัวใจและทรวงอกช่องที่ 5 คือศัลยแพทย์ตับและท่อน้ำน้ำดี ช่องที่ 6 คือศัลยแพทย์ทรวงอกกุมารศัลยแพทย์เจ้าหน้าที่โฆษณาชวนเชื่อถือกระดาษที่สถาบันการแพทย์แห่งชาติมอบให้และอ่านสคริปต์ผ่านลำโพง ประสาทวิทยาคืออะไร เพื่อนคนหนึ่งถาม ประสาทวิทยาหรือผู้ปฏิบัติงานที่ได้แต่อ่านเอกสารไม่เข้าใจและหันกลับมามองที่แพทย์ รักษาโรคจิตหรือเปล่า ชาวบ้านเริ่มปรึกษาหารือกัน อ๋อประสาทวิทยาเป็นแบบนี้ หลังจากลงจากรถดร.จินริเริ่มแนะนำความเชี่ยวชาญพิเศษของเขาแก่เพื่อนชาวบ้าน โดยหลักแล้วจะดูผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองหรือหลังการผ่าตัดหากมีปัญหาที่ผ่าตัดไม่ได้คุณจะก็สามารถพบแผนกประสาทวิทยาเพื่อทำการรักษาต่อไปได้ ชายชราของฉันเห็นมันที่โรงพยาบาลประจำท้องถิ่นครั้งล่าสุดและบอกว่าเขาเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบฉันจะดูได้ไหม หญิงวัยกลางคนในฝูงชนถาม ใช่ หมอจินตอบด้วยรอยยิ้ม กลุ่มคนที่กำลังพบหมอรีบวิ่งไปที่ช่องคิวหมายเลข3ที่หมอจินอยู่ชั่วขณะหนึ่งผู้คนเบียดเสียดกันและชาวบ้านบางคนกำลังจะต่อสู้กัน เจ้าหน้าที่ของหมู่บ้านพยายามดิ้นรนที่จะใช้ปากของพวกเขาเพื่อเผยแพร่ในฝูงชนและใช้เนื้อมนุษย์เพื่อป้องกันตัวเอง แพทย์และพยาบาลทยอยกันออกไปกล่องยาบนรถหมอช่วยหามลงมาแล้วคนขับก็ร่วมทีมช่วย คุณผู้หญิงยืนห่างๆจางเจียเหวยผู้ซึ่งคิดว่าตัวเองเป็นสุภาพบุรุษกล่าวกับแพทย์หญิง เป็นผลให้เธอหันศีรษะของเธอและเห็นว่าซี่หวันหญิงได้วิ่งเข้าไปในสำนักงานคณะกรรมการหมู่บ้านแล้วพร้อมกับกล่องสิ่งของในมือของเธอสาวน้อยคนนี้จะทำให้เขาดูตกตะลึง ยาและสิ่งของทั้งหมดจะถูกเก็บไว้ภายใต้การดูแลในที่ทำการของคณะกรรมการหมู่บ้านเพื่อป้องกันไม่ให้คนธรรมดาที่ไม่เข้าใจเรื่องยานำไปใช้ตามอำเภอใจ พี่สาวซี่แข็งแกร่งมาก เมื่อมองไปที่ด้านหลังของซี่หวันหญิงที่วิ่งอย่างรวดเร็วฟ้านยุนหยุนก็สามารถประหลาดใจได้ ไต้หนานหุยและเกิงหลิงเฟยไม่คาดคิดว่านักศึกษาฝึกงานหญิงจะแข็งแกร่งขนาดนี้พวกเขาไม่สามารถพูดคำคุณศัพท์ใดๆได้ ยืนทำอะไรโง่ๆอยู่ตรงนั้นย้ายมานี่สิ ชิวรุยหยุนหันศีรษะและเรียกเด็กชายโง่ทั้งสอง สองคนนี้ไม่ได้โง่จริงๆแต่พวกเขาตะลึงเมื่อเห็นการกระทำของซี่หวันหญิงที่เหนือจินตนาการของสาธารณชน หมอจินและเจียงหมิงซูสวมเสื้อคลุมสีขาวในสำนักงานคณะกรรมการหมู่บ้านและกำลังจะออกไปเปิดคลินิกก่อน นี่คือเครื่องวัดความดันโลหิตจากแผนกของคุณ เหยาเจียกล่าวขณะยื่นเครื่องวัดความดันโลหิตให้แพทย์ว่า ป้องกันตัวเองให้ดี แล้วส่งคืนแผนกของคุณภายหลัง เฮ้โรงพยาบาลไม่จัดการให้เรางั้นเอามาจากแผนกเราเลยไหม เจียงหมิงซูหยิบเครื่องวัดความดันโลหิตที่เคลือบสีแดงบนพื้นผิวที่มีคำว่าในหวู่เขียนด้วยสีแดงและถามด้วยความประหลาดใจ คุณไม่รู้หรือว่าคณบดีของเราขี้เหนียวทำไมคุณต้องเตรียมเครื่องวัดความดันโลหิตแยกต่าง หากในกิจกรรมคลินิกฟรี1หรือ2รายการทุกปีและใช้โดยตรงจากแผนกของคุณเองคุณยังมีเครื่องตรวจฟังเสียงด้วย เหยาเจียกล่าวแทนคณบดีอู ดีที่คณบดีขี้เหนียวเราจึงได้โบนัสสูงเท่านั้น หมอจินพูดเพื่อปลอบใจตัวเองและหมอคนอื่นๆว่าการประหยัดอดออมเป็นคุณธรรมดั้งเดิมที่ยอดเยี่ยมและคนรวยทุกคนก็รอด ไร้สาระคนรวยหาเงินไม่เป็นหรือ เจียงหมิงซูกล่าว ฉันสงสัยว่าคุณเคยดูพ่อรวยพ่อผู้น่าสงสาร ดร.คิมพูดติดตลก พ่อรวยพ่อผู้น่าสงสารอาจกล่าวได้ว่ามีอิทธิพลอย่างมากต่อแนวคิดเรื่องเงินของคนชั้นกลางในจีนยุคนี้จนถึงทุกวันนี้ ในอดีตคนจีนรู้จักแต่วิธีการออมเงินด้วยการศึกษาด้านการลงทุนที่แพร่หลายจากตะวันตกสู่ชาวจีน เงินจึงไม่ได้อยู่แค่ในธนาคารอีกต่อไปคนที่เข้าใจเริ่มลงทุนในอสังหาเช่นเดียวกับซี่หวันหญิงเธอคิดว่าเมื่อเธอมีเงินเดือนแล้วเธอควรเริ่มซื้อบ้านโดยเร็วที่สุด มิฉะนั้นเธอจะไม่สามารถซื้อได้ในอนาคต ไม่สามารถพูดได้ว่าความตระหนี่ของคณบดีอู่นั้นผิดถ้าโรงพยาบาลอยากรวยต้องทั่วถึงจังหวัด ช่วยย้ายกล่องซี่หวันหญิงสวมเสื้อโค้ทแลบสีขาวของเธอและใส่เครื่องฟังเสียงในกระเป๋าข้างหนึ่ง กระเป๋าอีกข้างใส่โน้ตบุ๊กและของกระจุกกระจิกอื่นๆตัวอย่างเช่นเหมือนกับคุณหมอส่งเขาชอบเก็บผ้าก๊อซและเทป 2-3 ชิ้นไว้ในกระเป๋าเพื่อสำรองไว้ ทำตามคำแนะนำก่อนหน้าของครูเต๋าเธอเดินกลับไปหาครูเนี่ยและยืนอยู่ข้างๆเนี่ยเจียหมินไม่รีบร้อนถือเสื้อโค้ทสีขาวไว้ในอ้อมแขนและยืนอยู่ข้างๆเพื่อดูยาที่พยาบาลจัดเรียงมียาอะไรใช้ได้บ้างต้องรู้ก่อน ผู้ชายตัวใหญ่ทุกคนการที่จะเป็นผู้ชายตัวใหญ่ได้ต้องมีจุดแข็งของเขา ซี่หวันหญิงรู้สึกว่าศาสตราจารย์ศัลยกรรมเด็กเนี่ยเป็นคนที่เข้มงวดมากบางทีอาจจะดีกว่าพี่ชายเต๋า ผู้อาวุโสเต๋าเป็นคนใจกว้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาเป็นอาจารย์คนดังเขายิ่งผ่อนคลายและปล่อยให้หมอต่อไปนี้เล่น แต่เนี่ยเจียหมินนั้นแตกต่างออกไป อย่าใส่มันเข้าไปข้างใน เนี่ยเจียหมินกล่าวว่า เหยาเจียได้ยินเขาพูดภาษาจีนกลางก็ตกใจหลังจากนั้นไม่นานศาสตราจารย์ชาวต่างชาติคนนี้ก็สามารถพูดภาษาจีนกลางได้ เพียงแต่ว่าสำเนียงของคนไม่ค่อยเป็นภาษาท้องถิ่นเพราะกลัวจะถูกหัวเราะเยาะและไม่ชอบพูด นี่คือสิ่งที่คุณพูดศาสตราจารย์เนี่ย เหยาเจียหันกลับมาพร้อมถือกล่องผ้าก๊อซและวาสลีนไว้ในมือ ใช่มันเป็นการปฐมพยาบาลคุณใส่มันเข้าไปข้างในไม่ได้ เธอรู้ว่าการปฐมพยาบาลนั้นใช้ได้แต่ไม่ใช่เธอไม่เคยเห็นหมอใช้เมื่อคราวที่แล้วไปคลินิกฟรีในชนบท นอกจากนี้มีหลายสิ่งมากเกินไปและมีบางอย่างกดด้านล่างของกล่องเสมอ หากมีเลือดออกให้กดผ้าก๊อซตามปกติก็พอ ในความเป็นจริงเป็นเรื่องยากที่จะใช้สิ่งนี้ในแผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลเพื่อห้ามเลือด และมักใช้ในแผนกผู้ป่วยนอกเป็นที่คาดกันว่าผู้คนมาจากต่างประเทศและใช้งานในต่างประเทศมากขึ้น เหยาเจียคิดทำได้เฉพาะกับผู้นำเท่านั้นวางไว้บนสุดต่อหน้าผู้นำแล้ววางลงเมื่อผู้นำออกไปเพียงจำไว้ว่าจะวางไว้ที่ไหน ศาสตราจารย์เนี่ยเน้นย้ำว่าควรมีเหตุผลบางอย่างสำหรับเรื่องนี้ซี่หวันหญิงคิดดังนั้นหลังจากที่เหยาเจียเดินจากไป เธอจึงหยิบกล่องผ้าก๊อซและวาสลีนแล้วยัดเข้าไปในช่องว่างบนพื้นผิวด้านข้างของกล่องกระดาษแข็งอีกกล่องเพื่อให้หาได้ง่ายขึ้น บางครั้งนิสัยของหมอกับพยาบาลก็หมางเมินกันโดยเฉพาะหมอพยาบาลที่ไม่เคยถูกกันก็จะมีนิสัยขัดแย้งในการปฏิบัติงานต่างๆเหตุผลหลักคือประสบการณ์ทางคลินิกที่สั่งสมมาไม่เหมือนกัน ดังนั้นคุณไม่สามารถพูดง่ายๆว่าใครถูกใครผิด เปิดฟรีคลินิกอย่างเป็นทางการ เจียงหมิงซูและดร.จินเป็นผู้นำในการนั่งลงที่ที่นั่งของแพทย์ตามลำดับเปิดเครื่องวัดความดันโลหิต และนำหูฟังออกมาคล้องคอกระดาษเวชระเบียนและใบสั่งยาถูกหยิบออกมาและปากกาก็เขียนชื่อของผู้ป่วยรายแรกลงไป เนื่องจากซี่หวันหญิงต้องการทำงานกับเนี่ยเจียหมินเกิงหลิงเฟยและฟ่านยุนหยุนกับเธอจึงมีอิสระที่จะเลือกที่จะพบครูคนอื่น แต่อาจารย์จากแผนกอื่นไม่ได้พานักศึกษาฝึกงานมา ดังนั้นฟ่านยุนหยุนจึงยืนอยู่ข้างหลังดร.จินและหยิบสมุดบันทึกของเธอออกมาเพื่อศึกษา เกิงหลิงเฟยและไต้หนานฮุยเดินตามหลังเหอกวงโยและชิวรุยหยุนผู้อาวุโสของพวกเขาเพื่อสังเกตการ มาเลยวัดความดันโลหิตให้คนไข้ ดร.จินขอให้ฟ่านยุนหยุนที่มาเรียนใช้ความสามารถในการลงมือทำ ฟ่านยุนหยุนวางหนังสือลงเดินขึ้นก้มลงและวางผ้าพันแผลบนแขนของชายชราที่ผูกเครื่องวัดความดันโลหิตไว้ ตำแหน่งผ้าพันแขนเครื่องวัดความดันของคุณต่ำเกินไป เมื่อเห็นว่าการพันผ้าเพื่อวัดความดันของเธอไม่ได้มาตรฐาน ดร.จินจึงเตือนเธอว่า ฉันไม่รู้ว่าจะพันมันไว้ที่ไหนมองไปรอบๆฟ่านยุนหยุนหันศีรษะไปมองและมองหาไอดอลของเธอก่อน พี่สาวซี่กำลังวัดความดันโลหิตของเด็กหญิงอายุ5 ขวบและเปลี่ยนข้อมือของเครื่องวัดความดันโลหิต ให้เธอมือใหม่ได้ความรู้ผ้าพันแขนวัดความดันโลหิตของเด็กแตกต่างจากของผู้ใหญ่ใครทำให้แขนเด็กสั้นและบางกว่าผู้ใหญ่ มองใครอยู่ หมอจินจับผิดเป้าจึงให้หันกลับไปดูช่องสองการเรียนรู้ต้องเรียนรู้จากรุ่นพี่ที่อยู่ภาควิชาอายุรศาสตร์ด้วยในการวัดความดันโลหิตของผู้ใหญ่ แพทย์มักคิดว่าตัวเองกังวลกับการวัดความดันโลหิตด้วยตนเองมากกว่าศัลยแพทย์ และพวกเขาทำงานนี้มากกว่าศัลยแพทย์ที่ต้องนั่งโต๊ะผ่าตัดทั้งวันที่เรียกว่าทำให้สมบูรณ์แบบประสบการณ์ที่สั่งสมมามากกว่าศัลยแพทย์ ฟ่านยุนหยุนต้องหันหลังกลับก่อนและสังเกตขั้นตอนของดร.เจียงหมิงซูที่อยู่ข้างๆเธอเพื่อวัดความดันโลหิตของผู้ป่วย ค้นหาตำแหน่งที่หลอดเลือดแดงแขนในแอ่งคิวบิตันอยู่แล้ววางเครื่องฟังเสียง ควรผูกผ้าพันแขนกับหลอดเลือดแดงแขนห่างจากข้อศอกประมาณ 2.5 เซนติเมตรควรวางถุงลมไว้ด้านหน้า แพทย์ผู้น้อยเจียงหมิงซูอธิบายอย่างอดทนในขณะที่สาธิตการผ่าตัด ฟ่านยุนหยุนเรียนรู้ในลักษณะที่เหมาะสม ทันใดนั้นฉันได้ยินเจียงหมิงซูถามว่า คนไข้ของคุณเป็นเบาหวานหรือเปล่า คนนี้ ฟ่านยุนหยุนใส่เครื่องหมายคำถามในดวงตาของเธอความสัมพันธ์ระหว่างเบาหวานกับความดันโลหิตคืออะไร ผู้ป่วยเบาหวานหลายคนมีประวัติเป็นโรคความดันโลหิตสูง ดังนั้นเราควรใส่ใจให้มากขึ้นว่าความดันเลือดสูงหรือไม่ ดูเหมือนว่ามือใหม่ตัวน้อยคนนี้ไม่สามารถตอบคำถามที่ถูกต้องได้เจียงหมิงซูถามนักศึกษาฝึกงานหลายคนที่ยืนอยู่ห่างออกไป ใครในพวกคุณที่จะช่วยเธอตอบคำถามนี้ ไต้หนานหุยและเกิงหลิงเฟยตกตะลึงอยู่พักหนึ่งและค้นหาจุดความรู้ในสมองเป็นเวลานาน บางทีพวกเขาอาจจะเป็นนักเรียนศัลยกรรมและไม่ได้ให้ความสนใจกับประเด็นความรู้ดังกล่าวมากนัก ผู้ป่วยเบาหวานมักจัดอยู่ในประเภทการรักษาพยาบาลเช่นเดียวกับผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง เมื่อต้องผ่าตัดจะมีอาการแทรกซ้อนชัดเจนมากเช่นหัวใจวายเลือดออกในสมองสมองตายหรือเบาหวานต้องตัดเท้า การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยรายวันเหล่านี้จะไม่ได้รับการพิจารณาเลยสิ่งสำคัญคือต้องทำการผ่าตัดผู้ป่วยก่อนเพื่อรักษาชีวิตของเขา ดังนั้นแพทย์ที่ติดตามพัฒนาการของโรคเรื้อรังของผู้ป่วยในวันธรรมดาจึงให้ความสำคัญกับรายละเอียดเหล่านี้มากกว่าศัลยแพทย์ หญิงหญิง เจียงหมิงซูเรียกน้องสาวตัวน้อยของเธอเรียกเธอว่าหน้าหดหู่เล็กน้อยหนึ่งหรือสองคนมาบอกว่าเธอเป็นนักเรียนชั้นนำแต่ดูเหมือนว่าเป็นเพราะเธอเป็นนักเรียนศัลยกรรมที่เธอดูถูกความรู้ด้านอายุรศาสตร์ ซี่หวันหญิงที่กำลังจะวัดความดันโลหิตของผู้ป่วยรายเล็กทำได้เพียงหันศีรษะและตอบน้องสาวของเธอว่า วัดความดันโลหิตขณะยืน เพราะผู้ป่วยเบาหวานมีแนวโน้มที่จะเกิดความดันเลือดต่ำแบบมีพยาธิสภาพได้ง่ายกว่าคนทั่วไป มาดูกันว่าอะไรคือนักวิชาการที่แท้จริงเจียงหมิงซูให้ผู้ฝึกงานอีก3คนดูศัลยแพทย์ที่ทรงพลังจริงๆและความรู้ด้านอายุรศาสตร์ของพวกเขาก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน หลังจากได้รับการศึกษาจากผู้อาวุโสผู้ฝึกงานอีก3คนมองหน้ากันและไตร่ตรอง เธอเคยไปอายุรกรรมหรือเปล่า ไต้หนานหุยถามเกิงหลิงเฟยที่อยู่ข้างๆเขา เกิงหลิงเฟยส่ายหัวไม่มีความลับใดที่ซี่หวันหญิงไปแผนกใด ไม่เคยเรียนอายุรศาสตร์เลยความรู้ของเธอถึงได้ครอบคลุมขนาดนี้ ไต้หนานหุยและเกิงหลิงเฟยใช้สมองในการคิดการรับรองเป็นเรื่องปกติที่จะลืมคำถามหลังจากท่องจำดังนั้นนักศึกษาแพทย์จึงต้องเข้าคลินิกเพื่อสร้างความประทับใจในประเด็นความรู้ในหนังสือให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นโดยเชื่อมโยงกับความเป็นจริง บางครั้งตราบเท่าที่เป็นอาการของผู้ป่วยแพทย์สามารถจดจำจุดความรู้ไปตลอดชีวิต กล่าวได้เพียงว่าสมองของซี่วันหญิงอาจเป็นทางเลือกความสามารถพิเศษที่มีความจำที่ไม่ธรรมดา หลังจากตอบพี่สาวอาวุโสแล้วความสนใจของซี่หวันหญิงก็กลับมาที่คนไข้ตัวน้อยที่อยู่ตรงหน้าเธอ เด็กอายุ5 ขวบมีอาการน้ำมูกไหลและไอเนื่องจากในหมู่บ้านมีหมอรักษาฟรี แม่ของเด็กจึงพาเด็กไปหาหมอชื่อดังเพื่อดูอาการหวัดเล็กๆข้างทางจะทำอย่างไรถ้าไม่มีคลินิกแพทย์ฟรี เมื่ออาการของลูกหนักขึ้นแม่จะพาลูกไปหาหมอเท้าเปล่าตามคลินิกต่างๆของหมู่บ้าน นี่เป็นวิธีการรักษาแบบชาวบ้านบ้านทั่วไปไม่ได้ไปโรงพยาบาลใหญ่โดยตรง อย่างแรกคือการจราจรไม่สะดวกอย่างที่สองคือโรงพยาบาลขนาดใหญ่มีค่าใช้จ่ายสูง เธอเป็นโรคความดันเลือดสูงหรือเปล่า แม่ของเด็กถามว่าหมอวัดความดันโลหิตลูกสาวเมื่อไหร่ ในจิตสำนึกของคนทั่วไปแพทย์จะวัดความดันโลหิตของผู้ป่วยเป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากผู้ป่วยมีความดันโลหิตสูงนั่นคือผู้ป่วยที่มีความดันเลือดต่ำตลอดเวลานั้นหายากและมีเพียงผู้ที่มีความดันโลหิตสูงตลอดเวลาเท่านั้น ไม่ฉันเกรงว่าความดันโลหิตของเธอจะต่ำไปหน่อยดูเหมือนว่าความอยากอาหารของเด็กจะไม่ค่อยดีนักและการนอนก็ไม่ค่อยดีนักใช่ไหม ขณะที่กำลังสื่อสารกับแม่ของเด็กซี่หวันหญิงถามเด็กด้วยตัวเองว่า คุณช่วยบอกฉันหน่อยว่าคุณกินอะไรตอนเที่ยงคุณงีบหลับไปหรือเปล่า แพทย์ถามเด็กๆว่านอกเหนือจากการเคารพผู้ป่วยรายเล็กๆแล้วการสังเกตและกำหนดสภาพจิตใจและจิตสำนึกของเด็กมีความสำคัญมากกว่า เด็กหญิงอายุ5 ขวบมีใบหน้าซีดเซียวและเหนื่อยล้ามือน้อยๆของเธอกำลังขยี้ตาน้อยๆของเธอ ใบหน้าเล็กๆของเธอเหมือนดอกทานตะวันเล็กๆที่หดตัวราวกับว่าเด็กป่วยจริงๆจนเขาไม่มีแรงที่จะได้ยินคำถามของพี่สาวหมออย่างชัดเจน แพทย์ทั้งสองรู้สึกถึงความร้ายแรงเกี่ยวกับอาการของเด็ก แม่ของเด็กไม่เห็นด้วยและกระตุ้นลูกสาวของเธอ หมอขออะไรคุณหน่อย เห็นได้ชัดว่าแม่ของเด็กคนนี้ไม่รู้ว่าเมื่อเด็กป่วยจริงๆมันเป็นอาการป่วยไข้ไม่ใช่อย่างอื่น หยิบที่กดลิ้นออกมาเนี่ยเจียหมินกำลังจะตรวจคอของเด็กก่อน แม่ของเด็กตบแขนเล็กๆของลูกสาวอีกครั้ง รีบๆอ้าปาก ซี่หวันหญิงเห็นว่าเธอกำลังเดินไปรอบๆโต๊ะยืนอยู่อีกด้านหนึ่งของเด็กและนั่งยองๆมองที่ดวงตาเล็กๆของเด็กและพูดว่า คุณพูดว่าอา จากนั้นเธอก็อ้าปากแสดงให้เด็กเห็น การเลียนแบบผู้ใหญ่เป็นนิสัยทางพฤติกรรมของเด็กวัยนี้เด็กหญิงอายุ5 ขวบเดินตามซี่หวันหญิงและเปิดปากเล็กๆของเธอ ผู้คนจำนวนมากเฝ้าดูโดยเฉพาะแม่ของเด็กรู้สึกสับสนเล็กน้อย เธอไม่เคยเห็นหมอคนนี้มาก่อนเมื่อก่อนเวลาพาลูกสาวไปหาหมอคุณหมอมักจะเรียกให้รีบไปปลอบให้ลูกร่วมมือ ขอบคุณที่อ่อนโยนเปลือกตาของฟ้านยุนหยุนกระพริบอย่างหนักถือเครื่องวัดความดันโลหิตและมองไปที่ไอดอลของเธอเธอดูโง่เขลา หมอคิมและเจียงหมิงจูมองหน้ากันพวกเขาอ่อนโยนจริงๆดูเหมือนว่าทุกคนเคยได้ยินคำพูดจากปากที่อ่อนโยนของซี่หวันหญิง เหยาเจียกล่าวว่า สามีของฉันมักพูดว่าเธอเหมาะมากที่จะเป็นแพทย์โรคหัวใจ น้ำเสียงนุ่มนวลมากและไม่ทำให้ผู้ป่วยโรคหัวใจหวาดกลัวเลย คำพูดเหล่านี้สร้างความไม่พอใจอย่างมากให้กับศัลยแพทย์กลุ่มหนึ่งซึ่งกล่าวว่ามีเพียงแพทย์เท่านั้นที่สามารถอ่อนโยนได้ศัลยแพทย์มีความอ่อนโยนมาก อ่อนโยนหรือเราก็ทำได้เช่นกัน จางเจียเหวยกล่าวยิ้มในขณะที่เขามองไปที่ชายชราที่มองแผนกศัลยกรรมกระดูกที่อยู่ข้างหน้าเขาโดยคิดว่าเขาหล่อชายชราที่อยู่ตรงข้ามตกใจเขา หมอฉันเป็นอะไรไป อาการปวดข้อของคุณเป็นของโรคข้ออักเสบในวัยชรามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ฉันจะให้ยาคุณครั้งนี้เราไม่ได้นำยานี้ติดรถมาด้วย คุณสามารถซื้อได้ที่ร้านขายยาข้างนอกพร้อมกับกระดาษใบสั่งยาของคุณ จางเจียเหวยฉีกใบสั่งยาจากหนังสืออย่างสวยงามและมอบให้กับครอบครัวของชายชรา แต่หมอครับขาพ่อผมล้มมาก่อนเจ็บตลอดเวลา ลูกชายของผู้ป่วยสงสัยในสิ่งที่เขาพูด คุณล้มมานานแค่ไหน จางเจียเหวยถาม ผ่านมา10 กว่าปีแล้วเขาหกล้มตีลังกาตอนพลิกดินแม่ผมบอกอย่างนั้นแม่ผมบอกว่าให้ผมพาพ่อไปโรงพยาบาลประจำจังหวัดมาก่อนเขาบอกเป็นโรคไขข้ออักเสบ สมาชิกในครอบครัวรายงานว่าการวินิจฉัยของคุณแตกต่างจากโรงพยาบาลประจำเทศมณฑลอย่างเห็นได้ชัด เพื่อนคนนี้จะไม่ทุบป้ายของสถาบันการแพทย์แห่งชาติใช่ไหม หมอจินและเจียงหมิงซูกังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับดวงตาของพวกเธออีกครั้ง เธอเกรงว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้วางแผนที่จะทำงานหนักเมื่อเขามาถึงชนบทเขาแค่อยากยุ่งกับดอกไม้ เกี่ยวกับสิ่งที่สมาชิกในครอบครัวพูดจางเจียเหวยยกขากางเกงของผู้ป่วยขึ้นอีกครั้งแตะเข่าและพยักหน้าขณะที่เขาแตะ ถ้าเป็นโรครูมาตอยด์มันไม่เกี่ยวอะไรกับการต่อสู้เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว มันทำให้กระดูกหักจริงๆเดินขาเดียวนานๆไม่ได้ดูข้อเข่าตอนตรวจรูปร่างข้อไม่ร้ายแรงไม่เหมือนรูมาตอยด์บวมแดงไม่ชัดและไม่แข็งมาก คุณรู้สึกสบายขึ้นไหมเมื่อคุณเดินเล็กน้อย ชายชราฟังคำถามของเขาที่อยู่ข้างหลังเหยียดเขาออกและหลังจากรู้สึกอย่างระมัดระวังเขาพบว่าสิ่งที่เขาพูดมีเหตุผลจึงพยักหน้า ใช่ ดูเหมือนว่าเพื่อนคนนี้มีแปรงสองอันหมอจินและเจียงหมิงจูคิด ไม่ใช่รูมาตอยด์เป็นอะไรหรือเปล่า ครอบครัวกังวล คนในโรงพยาบาลประจำท้องถิ่นเคยให้ยารักษาโรครูมาตอยด์กับพ่อฉันมาก่อน รูมาตอยด์เป็นโรคข้ออักเสบชนิดที่พบบ่อยที่สุดในผู้สูงอายุเป็นความจริงที่หากไม่ตัดสินและแยกแยะอย่างรอบคอบ การวินิจฉัยผู้ป่วยอาจผิดพลาดได้เมื่อแพทย์กลัวที่จะเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้มากที่สุดดูเหมือนว่าเขาจำเป็นต้องช่วยแพทย์คนอื่นๆสสางความยุ่งเหยิง จางเจียเหวยกระแอมในลำคอสองครั้ง อย่ากังวลผมจะสั่งยาให้คุณคุณไปร้านขายยาและซื้อกลูโคซามีนซัลเฟตให้เขากินและให้ความสนใจกับการเสริมแคลเซียมท่ามกลางแสงแดดตอนเช้าในวันธรรมดา คุณให้ยาแบบเดียวกับที่โรงพยาบาลประจำท้องถิ่นสั่งให้เขาหรือเปล่า อย่าเพิ่งให้เขา พ่อครับผมจะพาคุณไปโรงพยาบาลประจำท้องถิ่นเพื่อคืนเงินค่าครีมหรืออะไรสักอย่างและขอให้พวกเขาคืนเงิน ลูกชายยืนขึ้นไปหาพ่อของเขาจากนั้นหันกลับมาและพูดกับจางเจียเหวยว่า คุณหมอถ้าโรงพยาบาลประจำเทศมณฑลยืนยันว่าขาของพ่อไม่ได้เป็นอะไรคุณหมายความว่าอย่างไรกับโรคนี้ คุณเชื่อพวกเขาหรือผมอยากให้คิดด้วยตัวคุณเอง จางเจียเหวยโกรธและพูดด้วยใบหน้าตรง เจียงหมิงซูและด็อกเตอร์จินหัวเราะท้องคัดท้องแข็งพวกเขาคิดว่าผู้ชายคนนี้ต้องการเป็นคนอ่อนโยนในตอนเริ่มต้นดังนั้นเรามาลองดูกัน เมื่อมองอีกครั้งการแสดงที่อ่อนโยนของซี่หวันหญิงดูเหมือนจะเป็นที่นิยมอย่างมากกับผู้นำคนใหม่ ท้ายที่สุดแล้วเขาเป็นศาสตราจารย์ด้านกุมารศัลยศาสตร์และคำแรกของภาพลักษณ์ของแพทย์ที่คนรุ่นใหม่ต้องการก็คือการเป็นนางฟ้า ความอ่อนโยนมีความหมายเหมือนกันกับทูตสวรรค์เนี่ยเจียหมินมองดูวิธีที่นักเรียนปฏิบัติต่อผู้ป่วยและคางที่ต่ำดูเหมือนจะเป็นสัญญาณของการอนุมัติ ซี่หวันหญิงไม่เพียงแต่อ่อนโยนต่อผู้ป่วยเด็กเท่านั้นแต่ยังอ่อนโยนและมีน้ำใจต่อสมาชิกในครอบครัวด้วยเธอพูดกับแม่ที่ยืนข้างเด็กว่า ฉันจะหาเก้าอี้ให้คุณคุณนั่งได้ โอ้หมอหญิงคนนี้สุภาพมากถึงเธอจะโกรธแค่ไหนก็โกรธไม่ได้แม่ของเด็กที่กังวลคิด เนี่ยเจียหมินหยิบที่กดลิ้นและวางลงบนฐานของปากเปิดของเด็กกดเบาๆเนื่องจากการเคลื่อนไหวที่นุ่มนวลของเขาเด็กแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย ซี่หวันหญิงที่นำเก้าอี้มาให้ครอบครัวของเธอมองดูการกระทำของครูและเรียนรู้ในใจของเธอ เป็นเรื่องยากเสมอที่เด็กๆจะให้ความร่วมมือกับแพทย์เทคนิคไม่ปล่อยให้เด็กร้องหาหมอของครูเนี่ยนี่สุดยอดจริงๆนายตันประมาณว่าทำไม่ได้ไพ่โป๊กเกอร์เพียงอย่างเดียวอาจทำให้หยาซีร้องไห้ตั้งแต่เริ่มต้นครูผู้เชี่ยวชาญแต่ละคนมีความพิเศษเฉพาะของตนเอง ในอีกทางหนึ่งเนี่ยเจียหมินมองดูที่คอของเด็กอย่างใกล้ชิดราวกับกำลังมองหาอะไรบางอย่าง คอเธออักเสบหรือเปล่า แม่ของเด็กเดินตามหมอมาถามหมอลูกครึ่ง ไม่ เนี่ยเจียหมินตอบสมาชิกในครอบครัวด้วยน้ำเสียงที่จริงจังแต่สีหน้าของเขาที่มีต่อเด็กๆดูระมัดระวังและอ่อนโยนมากซึ่งไม่ได้ทำให้เด็กๆรู้สึกกลัว เด็กชายตัวเล็กๆมองหน้าเขาและดูเหมือนจะเป็นผีสางเทวดาตัวน้อย เมื่อรู้ว่าอาจารย์เนี่ยกำลังจะตรวจคนไข้รายต่อไปซี่หวันหญิงจึงรีบส่งหูฟังของอาจารย์ให้อาจารย์ นักเรียนที่เอาใจใส่สามารถชนะใจครูได้มากที่สุดเนี่ยเจียหมินถือหูฟังในมือของเธอพยักหน้าด้วยความพึงพอใจและพูดอย่างสบายๆเป็นภาษาอังกฤษ คลินิกเรคคอร์ด ครูเชื่อว่าเธอต้องการให้เธอเตรียมเวชระเบียนก่อนซี่หวันหญิงกลับไปที่โต๊ะและหยิบสมุดบันทึกทางการแพทย์เล่มใหม่ออกมา การสื่อสารในรถเป็นเพียงการทดสอบเล็กน้อยการสื่อสารแบบตัวต่อตัวเป็นภาษาอังกฤษในสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบนั้นค่อนข้างง่าย ให้เขาสงวนความคิดเห็นของเขาเมื่อเห็นว่าเธอเข้าใจภาษาอังกฤษทางการแพทย์ทั่วไปที่เขาพูดในทันที เนี่ยเจียหมินรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยจากนั้นเขาก็หันศีรษะและสวมหูฟังที่หูทั้งสองข้างและวางหูฟังไว้ที่หลังของเด็กเพื่อระบุสภาพปอดของเด็ก เธอเป็นหวัดใช่ไหม แม่ของเด็กมักมีอาการกระวนกระวายพูดไปเรื่อยๆว่า คุณควรให้ยาแก้หวัดกับเธอฉันจะไม่พาเธอไปตรวจฉันต้องรีบกลับครอบครัวกำลังจะทำอาหารกินกันทั้งครอบครัว เขาต้องยอมรับว่าการพูดคุยของคนในครอบครัวที่อยู่ข้างๆส่งผลต่อความคิดของแพทย์อย่างมากเมื่อเห็นคนไข้ เนี่ยเจียหมินขมวดคิ้ว การปฏิบัติต่อผู้ป่วยของอาจารย์ถูกรบกวนซี่หวันหญิงขอให้ครอบครัวถามข้อมูลพื้นฐานของเด็กทันที พี่สาวลูกสาวของคุณชื่ออะไรและปีนี้อายุเท่าไหร่ เธอหันเหความสนใจได้สำเร็จและในที่สุดแม่ของเด็กก็หยุดพึมพำเธอหันศีรษะและตอบว่า ลูกสาวของฉันชื่อหวังลูลูปีนี้เธออายุ5 ขวบ เธอมีประวัติแพ้ยาหรือไม่เช่นเธอเคยกินยาเพนิซิลลินไหมหมอบอกเธอหรือยังว่าเธอแพ้เพนิซิลลิน เนื่องจากเด็กยังเด็กเกินไปที่จะตอบคำถามมืออาชีพเหล่านี้ซี่หวันหญิงจึงถามครอบครัวของเธอ ไม่ แม่ของลูลูส่ายหน้า ลูกสาวของฉันเคยฉีดยาที่คลินิกก่อนหน้านี้คุณจะตรวจเธอไปนานแค่ไหนถ้าฉันพาเธอไปที่คลินิกเธอคงจะตรวจเสร็จแล้ว หลังจากพูดคุยแม่ของลูลูก็หงุดหงิดอีกครั้งนั่งดูผู้ป่วยที่เข้าคิวอ่านทีละคนในช่องอื่นลูกสาวของเธอไม่ได้อ่านเป็นเวลานาน ซี่หวันหญิงดูเหมือนจะไม่ได้ยินคำบ่นของเธอไม่สิครอบครัวต้องทำตามความคิดของแพทย์และมุ่งเน้นไปที่อาการของเด็กที่ป่วยโดยถามว่า ลูลูได้รับการฉีดยาเมื่อไหร่ น่าจะนานพอสมควรแล้วตั้งแต่เธอฉีดยา แม่ของลูลูกล่าวว่า คำตอบของเธอและคำถามที่หมอกำลังจะถามเหมือนกันกับเป็ดโชคดีที่เป็นแพทย์ปรากฏการณ์นี้คุ้นเคย ซี่หวันหญิงบันทึกประวัติการแพ้ยาของผู้ป่วยอย่างระมัดระวังในเวชระเบียน จากนั้นจึงถามครอบครัวเกี่ยวกับประวัติโรคของเด็ก เธอมีอาการนี้มากี่วันแล้ว อาการอะไร ไอหรือ เธอไอมา 2-3 วันแล้วและมันแย่ลง ตอนแรกคุณหายใจไม่ออกหรือ อ้าปากค้าง แค่ดูเธอไอและไอแบบนี้หน้าอกของเธอดูเหมือนจะหายใจไม่ออกเล็กน้อยไอรุนแรงนิ้วจับเสื้อผ้าและการเคลื่อนไหวที่คล้ายกันจากนั้นเธอก็ไม่ร้องไห้มากเกินไป ซี่หวันหญิงอธิบายอาการที่เป็นไปได้ของเด็กอย่างชัดเจนและเฉพาะเจาะจง เมื่อสัมภาษณ์สมาชิกในครอบครัวโดยเฉพาะผู้ที่มีความวิตกกังวล แพทย์จะต้องอดทนและพิถีพิถันมากขึ้นเพื่อชี้แนะให้พวกเขาจำพวกเขาได้นี่คือสิ่งที่แพทย์ผู้ช่ำชองสามารถทำได้ ตอนนี้แม้แต่เหอกวงโยและชิวรุหยุนก็ยังประหลาดใจเป็นเวลา1 เดือนแล้วที่เธอมารักษาที่ตับและท่อน้ำดี และเธอไม่เคยไปที่คลินิกผู้ป่วยนอกกับใครเลยรอบปกติจะสั้นพวกเขาไม่รู้จริงๆว่าเธอทำหน้าที่ให้คำปรึกษาได้ดีอยู่แล้ว หลังจากซี่หวันหญิงถามคำถามชี้นำแม่ของลูลูก็จำสถานการณ์พิเศษบางอย่างของลูกสาวที่บ้านได้ บางครั้งเธอก็เป็นแบบนี้ที่บ้าน ดังนั้นฉันคิดว่าเธอน่าจะเป็นหวัดหนักและพาเธอไปหาหมอ น้ำมูกของเธอไหลมากเกินไปหรือเปล่า ซี่หวันหญิงยังคงเขียนบันทึกทางการแพทย์ต่อไป บางครั้งก็มากกว่านั้น มีเลือดออกไหม เธอชอบเอานิ้วแคะจมูกจนเลือดไหลออกมานิดหน่อย ฉันมักจะวิจารณ์เธอ แม่ของลูลูกล่าว ที่นี่เนี่ยเจียหมินฟังเด็กเสร็จแล้วและหันหน้าไปทางด้านข้าง ราวกับว่าเขาจำขั้นตอนการถามประวัติทางการแพทย์ของเด็กได้ ดังนั้นเขาจึงพยักหน้าให้กับนักเรียน หลังจากได้รับคำแนะนำจากอาจารย์ซี่หวันหญิงก็รอให้อาจารย์กลับมาประจำตำแหน่งและส่งเวชระเบียนของผู้ป่วยที่เป็นลายลักษณ์อักษรให้อาจารย์ตรวจสอบ หยิบปากกาออกมาจากกระเป๋าเสื้อเนี่ยเจียหมินเพ่งสายตาไปที่เวชระเบียนและใบหน้าที่นิ่งเฉยของเขากำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่างอย่างเห็นได้ชัด ต้องมีความแตกต่างระหว่างครูจากต่างประเทศและครูในประเทศซี่หวันหญิงสังเกตเวชระเบียนผู้ป่วยนอกที่อาจารย์เนี่ยแก้ไขให้เธอ ซึ่งแตกต่างจากครูตันแทบจะไม่เปลี่ยนสิ่งที่เธอเขียนเลยเวชระเบียนผู้ป่วยนอกภายในประเทศค่อนข้างเรียบง่าย และเพียงพอที่จะสะท้อนถึงอาการหลักของผู้ป่วย เป็นที่ทราบกันดีว่าเธอระมัดระวังในการทำงานและการเขียนของเธอมักจะเกินความต้องการของครู โดยไม่คาดคิดหลังจากที่ครูเนี่ยหยิบปากกาขึ้นมาเขาเขียนมากมายหลังจากเวชระเบียนที่เธอเขียน อย่างเทพตัวอย่างเช่นเธอเขียนในบันทึกการได้ยินของผู้ป่วยว่าเสียงลมหายใจในปอดล่างขวาหายไป ด็อกเตอร์เนี่ยเสริมการตรวจปอดการเคาะปอดการคลำปอดของเด็กว่ามีความผิดปกติหรือไม่ ได้รับบทเรียนแล้วซี่หวันหญิงจำได้ว่าเพื่อนร่วมงานของเธอดูเหมือนจะเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ โดยกล่าวว่าแพทย์ต่างชาติให้ความสำคัญกับเอกสารมากกว่า เนื่องจากเมื่อแพทย์ในต่างประเทศมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีความเอกสารทางกฎหมายของบัตรจะเข้มงวดกว่าเอกสารในจีน การเขียนเกี่ยวกับอาการทางร่างกายปกติของผู้ป่วยหมายความว่าแพทย์ได้ทำการสอบสวนผู้ป่วยแล้ว ถ้าไม่เขียนก็ยืนยันไม่ได้ว่าหมอทำเองหรือเปล่า สถานการณ์ในประเทศแตกต่างจากต่างประเทศเนื่องจากมีผู้ป่วยในประเทศจำนวนมาก จำนวนแพทย์ผู้ป่วยนอกในประเทศที่เห็นผู้ป่วยต่อวันนั้นเป็นไปไม่ได้สำหรับแพทย์ในประเทศที่พัฒนาแล้วในต่างประเทศ ใครทำให้ฐานประชากรในประเทศใหญ่ขึ้นจำนวนผู้ป่วยก็จะมาก แพทย์ในต่างประเทศดูเหมือนจะไม่มีแนวคิดในการย่นเวลาการให้คำปรึกษาของผู้ป่วยแต่ละรายเพื่อให้เห็นผู้ป่วยทั้งหมด เมื่อมองไปที่เด็กเนี่ยเจียหมินมองมันอย่างช้าๆและคิดอย่างช้าๆหมอที่เดินช้าในจีนไม่กล้าทำเหมือนเขา คนเป็นผู้เชี่ยวชาญที่โรงพยาบาลจ้างมาโดยเฉพาะ ซี่หวันหญิงไม่กล้ากระตุ้นให้ครูเนี่ยเร่งความเร็วอย่างแน่นอนแม้ว่าเธอจะเตือนผู้ปกครองและเด็กๆถึงคิวยาวด้านหลังครูเนี่ย การพบเห็นเด็กป่วยยังดีกว่าการขีดเขียนเด็กป่วยจำนวนมากแล้วเห็นว่าพวกเขาผิดประมาณว่าอาจารย์เนี่ยคิดอย่างนั้น ในท้ายที่สุดหัวปากกาของเนี่ยเจียหมินทำให้การวินิจฉัยเบื้องต้นของเด็กล้มเหลวนั่นคือสิ่งแปลกปลอมในหลอดลมส่วนล่างของปอดด้านขวายากที่จะตรวจสอบ เขาไม่เก่งภาษาจีนกลาง ดังนั้นเนี่ยเจียหมินจึงขอให้นักเรียนสื่อสารกับครอบครัวของพวกเขา ดูเหมือนเขาจะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้มากนัก เพราะการได้เห็นการแสดงของนักเรียนคนนี้ทำให้เขารู้สึกสบายใจมากขึ้น แต่สุดท้ายแล้วเขาพิถีพิถันมากในการทำงานเราต้องถามนักเรียนว่าเธอคิดอย่างไร เมื่อไหร่ที่คุณสงสัยว่าเธอมีสิ่งแปลกปลอมในหลอดลม เนี่ยเจียหมินมองเธออย่างใจเย็นและถาม ซี่หวันหญิงนึกถึงกระบวนการคิดของเธอ เมื่อเด็กมาโดยไม่ไอการหายใจก็ผิดปกติและเริ่มน่าสงสัย หน้าอกของเธอไม่สมส่วนเมื่อการเคลื่อนไหวของการหายใจเพิ่มขึ้นและลดลง และเมื่อเธอไอเห็นได้ชัดว่างมากขึ้นทางขวาแสดงว่าปอดขวาถูกปิดกั้นหลอดลมปอดขวาแบ่งออกเป็น10ส่วน และสิ่งแปลกปลอมติดอยู่ที่ส่วนภายในของตำแหน่งที่6และตำแหน่งที่5สิ่งแปลกปลอมอาจมีขนาดเล็กและหลอดลมไม่ได้ปิดกั้นอย่างสมบูรณ์ในขณะนี้ แต่มันเลื่อนลงไปที่ตำแหน่ง7และ8หลอดลมที่บางเหล่านั้นกำลังตกอยู่ในอันตรายอย่างมาก คำตอบที่ละเอียดถี่ถ้วนของเธอทำให้เนี่ยเจียหมินรู้สึกทึ่งในใจ เธอสามารถบอกได้ว่าสิ่งแปลกปลอมอยู่ในหลอดลมส่วนไหน